พี่น้องที่เคารพครับ พี่น้องที่อยู่ภายนอกนะครับเรียนเชิญภายในศาลานะครับ วันนี้หลังจากที่ องค์หลวงปู่ ได้ออกรับบิณฑบาตจากพี่น้องแล้ว นะครับ ก็จะมีพิธีถวายและ ญาติโยมจะได้ร่วมทำพิธีมุทิตาจิต นะครับ นำเรียนเรียนเชิญเลยนะครับ ก่อนที่พระคุณเจ้าจะออกรับบิณฑบาตจะมีพิธีทำ วัดเช้า ร่วมกันนะครับ ทางด้านฝั่งผู้ชายให้ขยับมาขึ้นมาอีกนะครับ นำเรียนพี่น้อง ให้เป็นแนวเป็นแถวนะครับเพื่อความสวยงามและ อยู่ในภาวะโควิดนะครับ ฝั่งทาง ขอชมเชยฝั่งญาติโยมพี่น้องทางด้านผู้หญิงซึ่งนั่ง ด้วยความเป็นระเบียบนะครับ ส่วนฝั่งผู้ชายเราก็สังเกตฝั่งผู้หญิงนะครับ ขยับขึ้นมาเลยนะครับนำเรียนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ